สบายดีป่าลุงพบพอซ่องน้องมัดคือเก่าป่าลุง มือนี้มาสู่พุยป่าลุงไง
อ่ะสวัสดีปะลุงมา มื้อนี้ก็มาซื้อปุ๋ย
มาซื้อพุยกับพ่อน้องมอสป่าลุงไง
ฝนกำลังเริ่มสิตกจะเอาปุ๋ยไปหว่าน
แมน กากลำยาวป่าลุงไง
กำลังเริ่มยาว ฝนกำลังเริ่มตกมื้อนี้ฮะก็เริ่มตก
แมน มาซื้อพุยยังนี่นะ
การเลยแทน
อ๋อสอบเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ ตัวนี้หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ
อ๋อหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบลุงซื้อจักสอบสองสอบบ่
สองสอบ
อ๋อ ยันดำหน้าบ่ท่านเขาเจ้าบ่ลุงไอ้กากไอ้ยาวเลย
ข้าวทันยาว ซื้อปุ๋ย
<laughs> ตกก่อนหมู่ดันหลังหมู่อยู่บ่
แม่น มันพอไหม
สองสอบ
แม่นตัวนี้เท่าไหร่นี่อันนี้ร้อยตัวนี้ สามสิบบาทเนาะ
น้ำมัน
ตัวนี้สามสิบบาท สามสิบบาท วัดน้องวัดกุละกุละป้อง
อืม โอ้มีอยู่ในน้ำมันหั่นน่ะ
ได้ห้องหามได้
มีอยู่มีอยู่
ห้องหามมีบ่
เออ
อ่าห้องหามมีอ่ะเดี๋ยวขอเอาสองขอได้ไหม
เออ
อ่า
เติมน้ำมันไปลงไง
เติมน้ำมันพ่ออีก แต่ก่อนนะตัวนี้นั่น
หืม
ยี่สิบบาทอันนี้เรียนนี่สามสิบเลย
แม่น
น้ำมันก็ขึ้นปุ๋ยก็ขึ้น
<laughs> น้ำน้ำมันน่ะ <laughs> นั่นก็น้ำมันน่ะลงเงินน่ะขึ้น
แม่นเงินบาทก็ขึ้นราคา ราคาขึ้น
มาเอาปุ๋ยตอนฝนตกลินไปลงไง
พอเมื่อจะได้วาด
มาแข่งพ้นมา
พอเมื่อจะได้วาดเลยนะ เพราะว่ามันเริ่มพ้นลิ้นเด้
แม่น
ก็เลยได้โอกาสว่า แต่เรามาหลายมื้อแล้วว่าจะมาซื้อปุ๋ยนะครับก็ได้มันยังแดด
ถ้าฝนตกเนาะ
มัน แม่นมันแดดเรื่องมันนะ มันแดดเลยบ่ได้มาซื้อปุ๋ย อ่ะเป็นไรแล้ว
ย่อได้บ่บ่บ่ให้เฮาย่อบ่
ได้พอย่อเองฮะ
บ่ให้เฮาย่อบ่
ได้ ทำย่อบ่พอย่อ
ย่อซะ
พอย่อเองก็ การู้อีกแต่น
โอ้หนักอยู่บ่นี่ เอาใส่ทางหน้าไปลงไง
ใส่หนานเนาะน้องมันเนาะ
โอ้ใส่ทางหลังจะเลือก ทางเปื้อนมันจะเลือกก็เหี่ยวเลย
นี่เหี้ยไปทางหน้า
ใส่ใส่ทางหน้านั่นแหละ
อ่า ครับ มหาไม่ใส่ข้างล่างบ่
ใส่ทางหน้าก็ได้เออใส่
ข้างข้างหน้ามันขี่ง่าย
เออใส่ใส่ทางหน้าแหละ
ข้างหน้า
เอามาหอก็สิลงหวานไปลงไง
บ่ฮอดเละอันนะ หวานเลยละเมื่อไรกัน
แม่น
อ่าเมื่อได้พอลงมาหวาน
สิบหก
คือที่พวกแปะ
สิบหกเป็นแปดวันนี้ โอ้ไปตาสินักเนาะ
นักเลย
หนักบ่เนาะมันบ่หนักได้
โอ้สอบละห้าสิบโล
อืม สอบห้าสิบโลพุ่นน่ะ
แม่น สอบละห้าสิบโล
มาซื้อปุ๋ยสองสอบไปลงไงแต่ทางก็เปื้อนขนาด
ทางเพื่อน
แม่น
ถ่ายปลาลูกหมูลูกทางเพื่อนขนาดเลย เปิดบืนเมื่อย
ไป
ไป
เอาก่อน เดี๋ยวไปพอกันอยู่เทียงเลยไปลงไง
ตอนก็อับแล้ว
ต่อไปลุงหมอเทียงมาตะพูนนะ ตอนนี้เปียกเบิดเลย
อ๋อ
มาหอดเทียงฝนตกพอดีว่าซั่น อืม หนักขนาดไปเลยไง เอาขึ้นได้อยู่บ่
โอ้โห โอ้โห โอ้ ได้เลย
มันหนักบ่ลุงเอ้ย
มาแล้วไปดึงถึงหัวเลย
โอ้ยว่าขึ้นได้
โอ้โอ้
ฝนตกไปเลย สังเกตแสบน้อยลง นอน แสบน้อยนอนไปเลยไง เมื่อคืนนี่แม่น้องมดแม่น้องมดนอนหน้าไปเลยไง ไปได้นอนหน้าเมื่อคืนนี่ม่วนบ่
โอ้
ฮอดฮอด
แม่น้องมดว่าฮ้อนฮ้อนว่าซั่น
มันฮอดคือมาแรงอยู่หมดเนี้ย
อืม
มันทำเก่าเก่าอยู่
อืม
บ้านเลย
มาฮ้อนก็พอดีฝนตกลิ้นพอดีเลยปะลุงเอ้ย ฝนตก น้องมดจะเปียกเลยตอนนี้นะ ตอนปลาคนยังบ่ตกลิ้นปานใดมาฝนตกลิ้น
เราได้แล้วนะ ได้แล้วนะ
ต่อเลยไม่ลาว รถประวัน
ได้แล้ว ได้ แล้วหลุดมาห้องนะ โอ้ยเราหลุดจัง
จะลงไปบ้านนั้น
ว่า
คือลงวัดกายแล้วบ่ลงไปฝนตก
โอ้ว่างข้าวก็ไปเลย
อืม
เออ
น้องเยี่ยมนะ
ไอ้ทำมาห้องเตียงเนาะ
แม่นฮักหอเตียงบ่ลงไอ้น้องเยี่ยมไปอิหยังก็ ไปโลกาบ่ลงไอ้ โลการับจ้าง คนก็ตกห้างอยู่แล้ว
เออตกใครแต่ฝนตกฮอดเตียงพอดี
แม่นใครเนี่ยฝนตก ฝนตกก็เปียกเพิ่นบ่ฮอดกะ เจ็บหน่อยนอนบ่ลงเอ้ย
เมื่อผมขึ้นหนาแล้ว
ง่วงบ่ได้กินหญ้าใส่ง่วงดิค่ะ
จะอยากอะไรแล้วนะ
ฝนตก
โอ้หนาว โอ้ยอยากเป็นแสบเด้เนาะนอนอยู่อู่ <laughs> สบายเถอะเด้
แต่นักนอนเลย
เพิ่นหากันนอนนอนวางน้ำมันเป่าคุยเนี่ยบ่ลงเลย
สอบไม่ได้ก็ซื้อนะ
ฮะ
สอบไม่ได้
จ้างเขาลืมเดี๋ยวสอบได้เพราะ สอบได้คุยน่ะ
สอบตรงแห้งแห้งไปเลย
โอ้แห้งแล้วบัดนี้บ่ลงไม่ฝนตกเลย
ไม่เนาะ
อ่าครับ ว้าตกลงโฟมนะ โอ้ ฮะ แม่น้องมอดชวนไปไหลไหลตักแตนปะลุงเลย <laughs> ข้อนี้น้องมอดจะขอลาไปคลิปแล้วปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องมอดในเด้อปะลุงพบกันคลิปหน้าปะลุงสบายดี